นายพร้อมพงศ์ นพฤทธิ์กล่าวถึงการปราบปรามสแกมเมอร์อย่างเข้มข้นและกระตุ้นให้นายกอนุทินและรัฐบาลดำเนินการต่อเนื่อง วันที่ 18 ตุลาคม 2568 เวลา 15:57 น.นายพร้อมพงศ์กล่าวว่าเขาต้องการให้นายกอนุทินและรัฐบาลทำการปราบปรามสแกมเมอร์อย่างจริงจังและเด็ดขาดซึ่งเขาเชื่อว่าปัญหานี้เกี่ยวข้องกับบริษัทที่นายกเคยบริหารจึงต้องการให้ตรวจสอบความเชื่อมโยงระหว่างบริษัทสแกมเมอร์และบริษัทดังกล่าวอย่างละเอียดเพื่อให้แน่ใจว่าไม่มีผลประโยชน์ทับซ้อน นายพร้อมพงษ์ยังเสนอว่าควรนำมาตรการจากพรรคเพื่อไทยมาใช้เช่นการตัดการใช้สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆและการควบคุมแนวชายแดนอย่างเข้มงวดเพื่อกวาดล้างขบวนการของสแกมเมอร์ออกจากประเทศพร้อมกับเตือนว่าหากรัฐบาลไม่ดำเนินการอย่างจริงจังอาจจะต้องเผชิญกับการโทษจากประชาชนในการเลือกตั้งต่อไปแต่ถ้าสามารถปราบปรามสำเร็จจะเป็นผลงานที่น่าภูมิใจ นายพร้อมพงษ์กล่าวว่าในขณะที่ประชาชนกำลังต้องการความช่วยเหลือจากภัยธรรมชาติและภัยพิบัติก็ยังต้องเผชิญกับปัญหาสแกมเมอร์ที่กระจายอย่างกว้างขวางซึ่งกระทบทั้งชีวิตและทรัพย์สินจนบางคนยังถึงขั้นตาย ดังนั้นการดำเนินการต่อต้านกลุ่มผู้ก่อการร้ายนี้จึงเป็นสิ่งจำเป็น นายพร้อมพงษ์ยังกล่าวถึงความสัมพันธ์ระหว่างบริษัทสแกมเมอร์และบริษัทที่นายกเคยบริหารซึ่งเป็นหน้าที่ของหน่วยงานรัฐในการสืบสวนด้วยข้อกล่าวหาที่รวมถึงการค้ามนุษย์การฟอกเงินและการเชื่อมโยงกับการเตรียมการเลือกตั้งพร้อมกับกล่าวว่ารัฐบาลเพื่อไทยเคยทำงานดีในการปราบปรามสแกมเมอร์ในอดีตและกระตุ้นให้รัฐบาลปัจจุบันทำตาม เขายังกล่าวว่าถ้าเจ้าหน้าที่รัฐมีหลักฐานว่ามีผู้มีอำนาจร่วมส่วนในการก่อการร้ายก็ควรจะลงโทษเพื่อเป็นตัวอย่างและไม่ควรทำตามแบบของผู้อื่นๆที่เคยทำแต่ควรจะไล่ตามไปถึงตัวการใหญ่และกวาดล้างอย่างสุดซอย นายพร้อมพงษ์กล่าวเพิ่มเติมว่าการปราบปรามสแกมเมอร์จะเป็นการทดสอบความสามารถของรัฐบาลและถ้าทำสำเร็จจะเป็นผลงานที่ชาวโลกจดจำได้ ดังนั้นการดำเนินการต่อต้านสแกมเมอร์จึงเป็นสิ่งที่สำคัญหากไม่ได้ดำเนินการอย่างจริงจังอาจจะเกิดความไม่สบายใจให้กับประชาชนและรัฐบาลอาจจะต้องเผชิญกับการตรวจสอบในการเลือกตั้งต่อไป